ไม่อยากกินสันคออ่ะ
ชอบกินอะไรเหรอครับ
สัน <laughs> อยากมาโชว์รวยใส่พี่ได้เลยนะ เอารวยฟาดหน้าคำหยาบคายเคยพูดไหม
ไอ้เหี้ยพ่อตายนะ
แต่ถ้าเกี๊ยวเล็ก ๆนะคะ เป็นเกี๊ยวเด็กอนุบาล ถ้าแบบนี้โอเคไหมหรือหรือว่าเยอะไป
สดใส โอเคครับกวนตีนดีครับ
Show me what it's all about. Just take the shot. Morning's getting closer. I'm waiting on you to.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี่พบกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้แซ่บมากทั้งของกินแล้วก็ผู้ชายเป็นไงคะ
มาก เห็นแล้วหิว
ข่าวข่าวว่าหิวชาบู
เออ ใช่ใช่ใช่
ก่อนอื่นค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ยู channel ด้วยนะคะ เราอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน กดติดตามเดี๋ยวนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปเจอผู้ชายกันเลยดีกว่าไหมปะปะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปื้มครับ
เปิดแมสก่อนเปิดแมสก่อน นี่แค่เห็นก็ปลื้มแล้วอ่ะปลื้มไม่ใช่ธรรมดานะปลื้มปริ่มด้วยอายุเท่าไหร่ปลื้ม
อายุยี่สิบสองครับผม
วิห่างกันไม่เยอะ ตอแหล เราห่างกัน อย่าเบะปากอีเด้ทำอะไรอยู่ที่ไหนเรียนอยู่อะไร
ตอนนี้เรียนอยู่เทคโนโลยีราชมงคลครับ ตะวันออกบางพลัดครับ
เรียนอะไรคะ
เรียนโลจิสติกส์ครับ
โลจิสติกเกี่ยวกับพวกขนส่งอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ พวกการขนส่ง
ดีอ่ะไม่คิดว่าโลจิสติกจะมีงานดีขนาดนี้หิวยัง
หิวแล้วครับ
กินเลย
หิวชาบูครับ
เอาโอเค เดี๋ยวนี้ไปกินชาบู
ครับผม
ยังไม่ได้กินเลยใช่ปะ
ยังครับ
ล้างท้องรอแล้ว พี่ก็ล้างรอแล้วนะ
ล้างท้องเหรอครับ
Guess I never really had the chance to speak my mind.
ตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ วันนี้แบบมากินชาบูกับผู้ชายอะเปิ้ลตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสูงเท่าไหร่อะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าๆครับ
ร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักมีให้เลือกสองแบบห้าสี่หรือห้าสิบหก
น้ำหนัก ห้าหกครับ
มีกล้ามไหม
ไม่มีเลยครับ มีแต่ไขมัน
ได้ไม่ติด สั่งอาหารดีกว่า พี่ว่าเอาแบบชุดใหญ่ใส่กระพริบเลยไหม
ได้ครับ พี่กินอะไรไหมครับ
ถ้าจะให้ฉันพูดจริงว่าฉันอยากกินอะไรหรอ เอาทุกอย่างเลยดีกว่าก็คือไม่ต้องเลือกเอาเป็นเซตสองเก้าเก้ากินของแซ่บได้ปะ
ได้ครับ ได้ครับ ชอบกินอยู่แล้วครับ ปกติครับ
รอแค่ทำเสียงไงอ่ะ
โอ้ยมึงก็ถามเหี้ยอยู่นั่นแหละ
อาหารมาแล้วน้องปลื้มนี่ปกติมากินนี่บ้างปะ
ประมาณสี่ห้าครั้งได้ครับ
พาใครมากินบ้าง
ก็มีมากับครอบครัวส่วนมากครับ
ตอแหลชีวิตเรามีแฟนมากี่คนละ
จำไม่ได้ครับ ไม่ค่อยนับก็
เกินเจ็ดปะ
เกินครับ
เฮ้ย
ก็
คู่แล้วมั้ง
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆเท่าไหร่
มมหนึ่งมสองนี่ก็เริ่มมีแฟน
พอขึ้นปุ๊บก็คือมีเลย แล้วเคยโดนหลอกปะ
ก็โดนหลอกแบบว่าหลอกให้รักนะครับผม
มีหลอกฟันไหม
มีบ้างครับ
อุ้ยผู้หญิงแกนะหลอกฟันแกแสดงว่าแซ่บปะดิ
ใช่ครับ พอตัวอยู่ครับ
อุ้ย
พี่อ้ำเคยโดนผู้ชายหลอกไหมครับ
ไม่เคย
อยากโดนหลอกไหมครับ
เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ยหลอกอ่ะ จะแกล้งมันไม่รู้นะ แม่เหมาไม่อั้น วันนี้คือแบบ เป็นคอนเทนต์ชิลๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ ว่าง แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยแบบว่า หาผู้ชายมานั่งกินชาบูอะไรแบบนี้นะคะ ชอบกินตับไหม
ชอบครับ พี่ชอบไหมครับ
ก็บ้าง มีอะไรแนะนำมันที่ต้องกินที่เนี่ย
สันคอครับ
อืม
กุ้งก็อร่อยครับ
ไม่อยากกินสันคออ่ะ
ชอบกินอะไรเหรอครับ
สัน สันนอก อ๋อสันนอกชอบสันนอกหรือสันใน
ชอบสันนอกครับ สันนอก
หรอแต่พี่ชอบสันในนะ มันอุ่นกว่า <laughs> ย่านขำอะไร พี่ชอบกินเกี๊ยวมากเลยนะ
เกี๊ยวอร่อยครับ
ยิ่งเกี๊ยวเด็กอะทำไมอะก็ชอบกินเกี๊ยว ยิ่งเกี๊ยวเด็กอะเกี๊ยวแบบเกี๊ยวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเปิดข้างในมาใช่ปะแดงมาก เพราะข้างในมันเป็นเนื้อกุ้ง ก็ถ้าใครมาร้าน cony ชาบูนะคะ บอกเลยว่าถ้ามาถึงสั่งเมนูที่กระเทยรีวิวกินก็คือ เกี๊ยวเด็ก แต่ถ้าเกี๊ยวเล็ก ๆนะคะ เป็นเกี๊ยวเด็กอนุบาล ถ้าเกี๊ยวบานๆขอดูเกี๊ยวให้ดิ
โอ้ยกูไม่เคยกินอีสัตว์
มีสเปคยังไงบ้าง
ส่วนสูงประมาณเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ได้อยู่ครับแล้ว
ผู้หญิงหรือกระเทย
ผู้ผู้หญิงนี่ <laughs> พี่อ้ำชอบแบบไหนครับ ชอบผู้ชายแบบไหน
อย่างแรกคือเด็กกว่า ขาวผมออกทองทองๆนิดนึง ปากชมพูชมพูหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบเลย
เหมือนผมเลยครับ
เอาจริงถ้าสมมติว่าครั้งแรกที่เจอแกนะพี่ก็รู้สึกว่าแกอะเป็นเกย์
ก็แบบว่าหน้าหวานแบบทรงได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ไม่น่าหวานแค่หน้าหรอกมั้ง
อย่างอื่นก็หวานครับ แล้วพี่อ้ำชอบคนนิสัยแบบไหนล่ะครับ
ชอบคนที่นิสัยน่ารักเลย แล้วก็แบบเอาใจเก่งๆ เอาใจหนักๆอะไรเงี้ยแบบเอาให้วัวตายเอาให้ควายล้มเอาใจแบบ
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ
มีกระเทยมาจีบจีบประมาณไหน
ก็มีแซวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็บางบางคนก็มีเข้ามาทักอะไรแบบนี้ครับ
ต่อหน้าเลยหรือว่าทางโซเชียล
ใช่ครับ ตอนหน้าก็มีครับโซเชียลก็มีครับ
ทักประมาณว่า
แกน่ารักจังอะไรประมาณนี้ครับ
หัวโปกหรือว่าเป็นแบบว่าผมยาวแต่งหญิง
ก็มีหลายแบบครับ หลายรูปแบบครับ
มีทุกรูปแบบเลยแล้วเราแล้วเราคุยกับเขาไหม
ใช่ครับ ก็คุยปกติครับผมเป็นคน friendly ครับผมไม่ได้ยิง
อ๋อ เป็นคน friendly พี่ก็เป็นคน friendly นะ ได้หมดเลยจริงๆปื้มอ่ะต้องลองนะ กระทงกระเทยอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองให้ครบ เวลาที่เราโตไปแก่ตัวแล้วเราจะได้พูดกับลูกหลานเราได้ ว่าเราเคยกินแล้วอะแล้วถ้านิสัยล่ะ
ไม่เอาแต่ใจมากเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่า อืม เอาใจไม่ทันนะครับ ชอบเอาอย่างอื่นมากกว่า
อืม วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
ได้ทุกรอบครับหลายรอบครับ
มาดูใกล้ๆคือแบบดูความชมพูของเขาอะดูผิวพรรณดิบ้านรวยแน่ๆเลยอะบ้านรวยไหม
ไม่ก็ปกติครับ
นึกว่าบ้านรวย จะขอดูรวยหน่อย ไม่เคยมาร้านนี้เลยนะคะทั้งๆที่ร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้าน แต่ไม่เคยมานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะกินอาหารที่แม่นมทำให้
เกินความเป็นจริงไปไหมอีดอกทอง
ไม่คิดจะคิดกินเลยเหรอ
ยากเลยพี่ อร่อยใช่ไหมพี่
ร้อน เผ็ดทำเสียงไงคะเวลาเราเผ็ดอ่ะ
แล้วถ้าพี่อ้ำเผ็ดนี่ทำเสียงยังไงล่ะครับ
พูดได้เหรอ
พูดเลย
เดี๋ยวไปบอกที่ห้องได้ปะ
พูดเลย
งั้นต้องกินก่อนอ่ะกินก่อนเวลาเผ็ดใช่ไหมเผ็ดมาก ประมาณเนี้ยจะสั่นเดี๋ยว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 เลยอ่ะ
อยากถีบเนาะ
ติดน้องโอ้ยปื้มดูดิ กุ้งใหญ่มากเลยอ่ะ
กุ้งผมก็ใหญ่นะครับ
ไหนดูกุ้งของปื้มดิ
นี่
อืมปื้มเป็นคนน่ารักเนาะ เวลาเวลายิ้มเวลาอะไรอย่างเงี้ยเลยดูแบบเป็นแบบผู้ชายขี้เขินอะจริงๆฉันเชื่อเลยว่าน่าจะมีคนมาจีบเยอะนิสัยเราเป็นคนยังไง
ง่ายๆครับไม่ยังไงก็ได้ครับแบบว่าแล้วแต่เพื่อนแล้วแต่อะไรเงี้ยไม่เรื่องมากครับ
อืม อืม
แล้วพี่อ้ำอะครับ
เป็นคนน่ารักแล้วก็ใจดี
อืมครับผม ผมไม่ชอบคนใจดีเหมือนกันนะครับ
เฮ้ย อ่อยปะเนี่ ย
Play me all night, hold me tight, keep me in the spotlight.
ใด ๆ คือสองเก้าเก้าของนาง กุ้งสดมากเด้อ ชอบสดนะ
ชอบครับ อร่อยดีครับ
น้ำจิ้มคือดีมากไม่รู้ผสมอะไรยังไงเข้าไปนะคะ แต่คืออร่อยอะกัญชาปะหรือผงชูรส มีพี่น้องปะ
มีครับ มีพี่สาว
กี่คน
มีพี่สาวหนึ่งคนครับ
พี่สาวก็ปอปลาเหมือนกันปะ
ใช่ครับ
ให้ทายว่าชื่อ เปียก
ชื่อป่านครับ ชื่อป่าน
ปอปาน นี่ถ้าไม่บอกอีกทีนึงจะเดาให้เดียวนะปอปลาถ้าเป็นผู้หญิงนี่แป้ง นี่คุยมาขนาดนี้แล้ว ถามก่อนว่าข้อดีของเขามีอะไรบ้าง อืม ใหญ่แล้วหนึ่ง
ยาวแล้วสอง
ก็มีน้ำใจแล้วก็แบบว่า
นักกีฬาปะเนี่ย
ใช่ครับ
เบลลี่มีน้ำใจใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม อะไรอย่างนี้ปะ
ซื่อสัตย์ครับ แบบไม่โกหกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้ามีแฟนคือไม่นอกใจเลย
ครับ
กับพี่พี่พร้อมมากเลยนะ ไม่ว่าหนูจะแบบว่าจะนอกหรือในอะ หมายถึงว่านอกใจหรือในใจอะพี่พร้อมมากเลย
อ๋อ ครับ
คิดว่าตัวเองเจ้าชู้ปะ
ระดับหนึ่งครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะงง เมื่อกี้บอกว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์
หมายถึงตอนโสดอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ตอนโสดตอนโสดก็จะเจ้าชู้หน่อยครับเพราะว่าไม่มีแฟนไม่มี
เอาไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับไม่ ไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่สายเปย์ว่างั้น
ไม่ได้ถามเปย์ครับ มีเท่าไหร่ให้เท่านั้นครับ ไม่ได้แบบว่าโชว์รวยอะไรขนาดนั้น
อืม แต่พี่ชอบนะผู้ชายโชว์รวยอ่ะ
ใช่พี่ก็ชอบเหมือนกัน
อืม ว่างๆอ่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำอยากมาโชว์รวยใส่พี่ได้เลยนะ เอารวยฟาดหน้า
ป้าฟ้า
โบบะโบบะ
อีเหี้ย
ในชีวิตเนี้ยมีเพื่อนเป็นกระเทยบ้างปะ
มีครับ มีทั้งกระเทยทั้งเกย์ก็มีทอมก็มีครับ
เคยกินกระเทยยัง
ยังครับ
แล้วเคยโดนกระเทยกินยัง
ยังเหมือนกันครับ
ผู้ชายอ่ะคำว่าไม่เคยอ่ะคือเคยแล้ว แต่ตอแหลไม่กล้าพูด
หาแกงกูดีดีๆนะอีดอกทอง
มันเป็นเขาเรียกมันเป็นกลยุทธ์
ครับ
แต่แบบคุยคุยแซะแซะไปก่อนบางคนก็แบบทำเป็นแบบแอปชวนกินชาบูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
ตัวดีเลยเนี่ย
ว่างๆทำอะไรอ่ะ อยากรู้
ส่วนมากผมจะเล่นชอบเล่นฟุตบอลมากกว่าครับ
ขาดคนอ่ะ บอกพี่ได้นะ พี่เดาะบอลเก่งมาก แฟนดื้อมาก เราจะลงโทษแฟนยังไงดี
จะลงโทษเขาครับ
ยังไงคะ
ตีครับตี
อะไรตีอะไรตี
เอาเอามาแข่งครับ เอามือ
อ๋อ เป็นพี่นะ พี่อ่ะ จะไม่ให้เอาแขนฟาดหน้า
เอาขาใช่ไหมพี่
เฮ้ยเยอะไปไม่บอกเอาตีนก้านคอยล่ะ ถ้าสมมติว่าปื้มอะเป็นแฟนพี่ แล้วพี่ยังงอนปื้มอยู่ สมมติวันนี้มากินชาบูด้วยกันแล้วแบบ งอนหงุดหงิดไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยปื้มจะง้อพี่ยังไง
ก็แบบว่า เธอเป็นอะไร
ไม่สะกิดหรอ
เธอ
อ่าฮะ
เป็นอะไร
หงุดหงิดเมนไม่มาวันเนี้ย
งอนเขาทำไม
ก็เมื่อคืนเราบอกว่าสี่อ่ะแต่เธอทำแค่สองอ่ะ มันไม่ได้ปะวะ เราบอกแล้วไงว่าจะกินมาม่าใส่ไข่สี่ฟองเธอใส่แค่สองฟองมันไม่โอเค
มันหมดแล้วมันมีแค่นี้
มันไม่หมดหรอกมันมีอีก
เดี๋ยววันหลังเราให้กิน
ก็ได้ กินอันนี้ไปก่อน เนี่ย แล้วคนดูก็จะคิดทะลึ่งเมื่อกี้สายตาที่มองไปคือเรามองไข่ อันนี้อยู่ เออเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะหาว่ากระเทยรีวิวเป็นคนแบบทะลึ่งลามกอะไรเงี้ยซึ่งความจริงไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างที่เห็นในรายการคือตากล้องโปรดิวเซอร์บอกให้เราทำเราก็เลยเป็นคนแบบนี้ทางหยาบคายเคยพูดไหมเราดูไม่เคยพูดนะเนี่ยเรียบร้อยอย่างเงี้ย
พูดครับ พ่อตายนะไอ้เหี้ย
มันมองมึง มันมองมึง
มองนู่นมองนู่นถ้าเป็นพี่อ้ำนี่จะง้อแฟนยังไงครับ
เมื่อยตัวเมื่อยตัว
อ๋อ
เอาใจมากกว่า พาไปกินนู่นกินนี่ไปกินชาบงชาบูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม แล้วก็จบที่ กินของหวานกันต่อ
นอนอ๋อ
พี่จะบอกวิธีมัดใจสาวๆ ที่จะทำให้ผู้หญิงอะไม่กล้าบอกเลิกเรา
ทำยังไงล่ะครับ
ปลื้มอะต้องเอากุ้งอะของเราอะฟาดหน้าเขา
อ๋อ
ทุกวันเช้าเย็น เจิมที่หน้าผากเขาป๊อปป๊อปป๊อปเหมือนแบบเป็นการลงหน้าหน้าทองอะมันก็จะดีขึ้น จริง ๆ นะ พี่อะชอบมากเลยเมื่อก่อนพี่มีแฟนต่างชาติต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยฟาดซ้ายฟาดขวา โอ้โห หลงทั้งวันทั้งคืนแก ไปลองดูนะ ให้มันเป็นจังหวะอุบับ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 
โอ้ยรสชาติดีค่ะ
วันนี้กูไม่น่ามา
พี่ชอบเที่ยวไหนนะครับพวกร้านเหล้าอะไรแบบนี้ ชอบเที่ยวไหมครับ
ส่วนมากถ้าจะไปนะร้านส้มตำ
อ๋อ
ร้านยำร้านกลางคืนอะไรเงี้ยไม่ค่อยไปเพราะอะไรรู้ป่ะง่วง
อ๋อ
เป็นคนหลับยากแก แล้วถ้าสมมติว่าคืนนี้ได้หลับดึกเมื่อไหร่ปุ๊บนะ
อ๋อ
คืนต่อไปคือ ยาว
เวลาพี่นอนไม่หลับนี่พี่ทำไงครับ
ก็เล่นมือถือ
อ๋อ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงเพราะมันนอนไม่หลับอ่ะ
เดี๋ยวผมบอกได้นะครับ
ยังไงคะ
ไม่บอกดีกว่า
เอ้าเราจะพูดทำไมอ่ะ ถ้าไปเที่ยวกลางคืน แล้วได้ผู้หญิงกลับมาห้องคนหนึ่งสวยมาก perfect แต่พอถึงหน้างานแล้วกำลังจะแบบว่า something กัน ผู้หญิงคนนั้นเป็นกระเทยยังไม่ได้แปลงเพศจะทำยังไงคะ
ผมก็จะหยิบผ้าห่มแล้วก็ห่มเขา
อ๋อ ให้เขานอนพักผ่อน
แล้วก็นอนใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วผมก็จะนอนข้างเขา
อุ้ยดูน่ารักอ่ะอบอุ่นมากเลยอ่ะแล้วถ้าสมมติในกรณีที่เขาผู้หญิงคนหนึงเป็นแฟนแล้วเราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นกระเทยแปลงเพศมาแล้วอะคือเราไม่รู้เลย ตลอดสี่ห้าเดือนที่คบกันกินกันอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นกระเทย เราจะทำยังไงคะ จะเลิกไหม
ก็คุยกันก่อนครับ เพราะว่าทำไมถึงหลอก เพราะผมไม่ชอบคนโกหก
ตอแหล มันก็หาเรื่องเลิกกันแหละ อกหักที่จำฝังใจที่สุด
โดนหลอกครับแบบว่าเขาเหมือนมาให้คุยแบบให้ความหวังเหมือนหลงหลงเชื่อไปแล้วอะไรประมาณนั้น แล้วเขา
เราได้กินกันยัง
บ้างครับนิดหน่อย แล้วเขาก็แบบกลับไปหาแฟนเก่าอะไรประมาณนี้
อืม ผู้ชายก็โดนหลอกฟันได้นะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะที่โดนหลอกฟันได้ ผู้ชายก็โดนได้
พิธีกรทำบ่อย
ดีนะ <laughs> เวน
แล้วพี่อ้ำนี่ชอบหลอกผู้ชายป่ะครับ
เรียกว่าหลอกไหมบางครั้งมันก็เหมือนแบบ มันให้ความร่วมมือดีกว่า
อ๋อ
เขารู้ว่าเราหลอกเขาก็แบบเขาก็เต็มใจที่จะแบบ entertain ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวันเนี้ยคือพี่ก็หลอกเรามากินชาบูเนี่ยเราก็ยังเต็มใจมาเลยเห็นปะทั้งที่เราก็รู้ว่าพี่หลอกมา ใด ๆ วันนี้คือ อาหารอร่อยนะ คือมันเป็นแบบเซ็ตร้อยเก้าเก้ากับสองเก้าเก้าแต่คือมีครบทุกอย่างเลย ถ้าให้คะแนนวันนี้ให้เท่าไหร่
ให้เต็มนะครับ เพราะว่าอาหารอร่อยมากเลยครับ
ไม่เพราะหิว ถามน้อง
อร่อยอร่อยอร่อยจริงครับ
กินข้าวมายัง ยังครับ กลับมากินเลย เออ ก็คือให้เต็มสิบ
ใช่ครับ
ก็คือถามตรงๆคือใหญ่ใช่ไหม
ก็ปกติครับผม
ใหญ่ปกติ
และ ครับ
ครับ ใหญ่จนครับ
แล้วพี่อ้ำนะครับ
ฮะ คือ
ใหญ่ไหม
คืออะไร
ใหญ่ไหมครับ ตัวหมายถึงตัว
อ๋อตัวใหญ่ ก็ไม่ใหญ่มากเรียวๆเล็กๆแต่พูดแล้วก็เห็นภาพเอง
อ๋อ
ชอบผู้หญิงนิสัยประมาณไหน ถ้าแบบนี้โอเคไหมหรือหรือว่าเยอะไป
สดใส โอเคครับกวนตีนดีครับ
กินชีสแล้วมันเลี่ยนใช่ปะ
ใช่ครับ
เลี่ยนบ่อยไหม
บ่อยครับ เรียนทุกวันเลยครับ
ช่วยได้นะ
ชอบแกเลียน
เออ
อร่อยไหมครับพี่อ้ำ
หมายถึงอาหารหรือถามตัวพี่
อาหารครับชาบู
อิ่มมากเลยแก นี่กินของหวานแล้วเหรอ
ใช่ครับ อิ่มแล้วครับ
เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งอิ่มนะ เพราะว่าวันนี้มีของหวานให้กินอีกอย่างหนึ่งเอ้ย ได้อ่ะ คือไอ้เต้าอ่ะ ไอ้เต้าปลื้มอ่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะน้องเปิ้ลมาจากกระเทยรีวิว
ก็สนุกดีครับ เป็นกันเองดีครับ
เนาะ
พี่น่ารักครับ พี่อ้ำน่ารัก
ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณด้วยสำหรับร้าน cony ชาบูนะคะ ใครที่แบบว่ามากินร้านนี้บอกเลยว่าปังมากร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้าคือแบบอิ่มท้องแตกอะ่ะ เป็นไง
อร่อยครับ
เนาะอร่อยจริงปะ
จริงครับ
เดี๋ยวพี่ต้องลองนะ <laughs> นะคะแล้วฝากด้วยนะคะสำหรับ Facebook Fanpage ค่ะของกะเทยรีวิวนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยทั้ง YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกะเทยรีวิวนะคะ อัปเดตขึ้นมาทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน เวลาไปก่อนนะคะฝากกันด้วยค่ะว่าไข่ไหมรีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ
Tell me it will be alright.
Little bit closer now. Think it's time we try this out. What are you waiting for?
พี่อ้ำชอบเที่ยวแบบไหนนะครับชอบร้าน
แม่มึง ฮัลโหล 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 อ่าโอเค ได้ยินแหละ ไม่ได้ยินชาบูนะ
ใช่
อีดอกอันเดี๋ยวคนจะคิดว่าเราเป็นคนแบบ เป็นช่องล้านๆไม่เอา
ต้องกินจริงจังมาก
เออ กินเลยกินเลย อันอย่าแซวน้องอีเดี๋ยวเขินอีกเอาสิ
อ้าวผมก็ผมรอพี่นับอยู่
นับไปแล้วเมื่อกี้เวลาพูดเหมือนเหมือนแบบเหมือนคนมีปมอะเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ร้องดิ ไม่ร้องไม่ร้อง อยากช่วยจังเลยอะถ้าเหงาบอกนะ
จะมาอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ
ยิ่งกว่าอยู่อีกชื่ออะไรคะ
เปิดเปิดแมสเปิดแมส
ชื่ออะไรนะ หมีไหนขอดูหน้าหน่อยเอาปิดเถอะ แกล้งอ่ะเราคิดดูนะถ้าเมื่อเช้าไม่ได้ทำผมให้อ่ะ จะเหมือนเด็กเพิ่งตื่นนอนมาก อันนี้คือเซ็ตผมให้แล้วนะ คือแบบ เหมือนแบบว่าพอตื่นมาก็คือมาเลยอ่ะ อยากกินไอ้เนี่ยเพิ่ม three four อะ
อะไรครับไม่กิน
หมูสามชั้นไง
อันไหนครับ
three four you know ยา
กินอะไรไหมครับ
เห็นพี่เป็นไรอ่ะตลกไม่ได้แดกอะไรเลยหมดเดี๋ยวคุย